สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เอาเหรียญหลวงปู่ขอมนะครับมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นตัวอย่างเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับหลวงปู่ขอมนะครับ เหรียญหายากนะครับ เหรียญทองแดง เหรียญนี้ก็สวยงามนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ขอมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เกจิดังแห่งเมืองสุพรรณนะครับ หลวงปู่ขอมนะครับ เหรียญเสาหาเพิ่นนะครับ สวยงามนะครับ หายาก มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับ นี่ครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่สวยงามนะครับ เก็บไว้โดนละละนะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นจังใดนะครับก็ติชมเข้ามาได้นะครับ เข้ามาเบิ่งนะครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งกันนะครับ เป็นของสะสมนะครับ เป็นเหรียญเสาหาหลวงปู่ขอมนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีของเฮานี่แหละนะครับ สวยงามนะครับ บางคนก็สิฮู้จักนะครับฮู้จักหลายนะครับ ด้านชื่อเสียงเพิ่นก็อยู่ยงคงกระพันนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ ไปเบื้องด้านหลังเพิ่นนะครับ ครับทางด้านหลังก็จะเขียนว่าเสาห้านะครับ นี่แหละครับ